ครับ สวัสดีนะครับ ช่องยูทูบทุกๆท่านวันนี้ผมก็มี พระเนื้อผงครับ หลวงพ่อ ท่านคล้าย วาจาสิทธิ์นะครับ พระเนื้อผงองค์เล็กๆนะครับ มาให้ช่องยูทูบได้รับชมกันนะครับนะครับ ด้านหน้านะครับ พระเนื้อผงของพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับด้านข้างนะครับ องค์เล็กๆนะครับ พระเอามาลงให้ช่องยูทูบได้รับชมนะครับเป็นยัน ข้างล่างก็จะเป็นยันนะครับนะครับยันสร้าง แล้วก็จะมีเขียนว่าสขหนึ่งนะครับ ด้านยันผมก็ไม่เข้าใจนะครับพูดผิดพลาดไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ พระก็เป็นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันเอามาลง ให้ช่องยูทูบได้รับชมนะครับ พระเนื้อว่านนะครับ รุ่นสข สขหนึ่งนะครับ ข้างล่างนี้จะมีเขียนสขหนึ่ง คลิปสั้นๆนะครับเอามาลงให้ท่านได้รับชมนะครับ ยัน ผมก็อธิบายไม่เก่งนะครับ ก็มีพระก็เอามาลงให้ได้รับชมกันนะครับ พระองค์เล็กๆนะครับ รุ่นแรกๆของท่านนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีนะครับ